ตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วเราก็จะใส่เห็ดหอม ลงไปทอดกันเลยนะคะ ต้มจับฉ่ายเจนะคะ ไม่ได้ใส่เนื้อสัตว์ ดังนั้นแล้วก็ พืชผักที่มีกลิ่นฉุนเราไม่ได้ใช้นะคะ ดังนั้นเราจะ ได้ความหอมจาก เห็ดหอมที่เราเอาไปผัดไปทอดน้ำมันก่อนนะคะ ให้ให้ออกกลิ่นก่อน เดี๋ยวให้เขาเหลืองๆนะคะ เขาจะออกกลิ่นหอมมาก เริ่มหอมแล้วนะคะ ไม่ได้แกะ ตอนนี้ผักสลดแล้วนะคะ เราก็จะ ใส่น้ำลงไปนะคะ มันเป็นน้ำเปล่าธรรมดานะคะ เร่งไฟนิดนึง ตอนนี้เราก็จะใส่เต้าหู้ที่เราทอดไว้นะคะ ลงไปเคี่ยวเลยค่ะ ถ้ารู้สึกว่าน้ำน้อยก็เติมน้ำได้อีกนะคะ ปรุงด้วยซีอิ๊วขาว ประมาณสักสองช้อนโต๊ะเนาะ น้ำตาลทรายเล็กน้อยค่ะ เครื่องปรุงมีแค่ ซีอิ๊วขาวนะคะ กับน้ำตาลทรายนะคะ แต่ว่ามันจะหอมจากเห็ดหอมที่เรา ทอดจนมันเหลืองนะคะ เราจะได้ความหอม ถ้า ทำ ต้มจับฉ่ายปกตินะคะ ก็จะใช้สามเกลอที่เรียกที่เรียกว่าสามเกลอก็เพราะว่ามันมีรากผักชีกระเทียมพริกไทยเม็ดนะคะ ตำ ผสมรวมกันแล้วก็เอาไป เจียวให้หอมแล้วจึงเอามาผัดผักหรือว่าเต้าหู้นะคะ แล้วค่อยเติมน้ำลงไปนะคะ อันนั้นก็จะทำให้หอมยิ่งขึ้น แต่ว่าเจ จะไม่ใช้ ส่วนประกอบที่มีกลิ่นฉุนนะคะ เราก็เลยงด เดี๋ยวเราจะแต่งสีนิดนึงด้วย ซีอิ๊ว อีกชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นซอสถั่วเหลืองเหมือนกันนะคะ ยี่ห้อกวางดาวชอบมากเลยค่ะ กินกับไข่ดาวอร่อยมาก นี่ค่ะ แต่งสีสันนิดนึง เป็นซอสถั่วเหลืองเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทิ้งจับฉ่ายไว้ค้างคืนนะคะ แล้วเช้ามาอุ่นใหม่ อาหารที่ ทำแล้วต้องทิ้งไว้ค้างคืนอุ่นใหม่นะคะ ที่จะอร่อยนะคะ ก็คือจับฉ่ายนะคะ แล้วก็ พะโล้ พะแนงมัสมั่นนะคะ พวกนั้นก็ต้องเคี่ยวเนื้อสัตว์ให้เปื่อยนะคะ อันนี้ก็ต้องเคี่ยวผักกับน้ำให้เข้ากันเปื่อยดีนะคะ ถึงจะซอสปรุงรส จะซึมซาบเข้าไปก็จะอร่อยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเคี่ยวกันต่อช่วงเช้าค่ะ เรามาดูนะคะ หลังจาก ทิ้งจับฉ่ายไว้หนึ่งคืนนะคะ อันนี้ ปรุงแต่งด้วยซอส ซอสหวานนะคะ ไปนิดหน่อยเพื่อให้มีสีสันที่ น่า รับประทานยิ่งขึ้นนะคะ และก็อีกหนึ่งเคล็ดลับของความอร่อยของต้มจับฉ่ายของเรานั่นก็คือจะใส่พริกแห้งลงไปนะคะ พริกแห้งเม็ดใหญ่นะคะ หั่นท่อนๆใส่ลงไปหนึ่งเม็ดค่ะ เราก็จะเคี่ยวให้เขา อ่า รสชาติเข้มข้นขึ้นนะคะ เดี๋ยวเคี่ยวไว้สักพักหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ จับฉ่ายของเราก็จะเคี่ยวไปจน ให้น้ำงวดแค่มีน้ำขลุกขลิกนะคะ เราจะ กินจับฉ่ายแห้งกันค่ะ กดลงไปกดลงไปให้พริกจมน้ำนะคะ พอเราแต่งด้วย ซีอิ๊วหวานแล้วสีเขาก็จะสวยยิ่งขึ้นนะคะ อย่าใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เราใส่น้ำตาลทรายไปเล็กน้อย จริงๆถ้าใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลทรายก็ได้นะคะ เพราะผักเขาจะมีความหวานของตัวเอง แต่ว่า เราปรุงแต่งเพราะว่า เราไม่ได้ใส่พวกรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ปรุงแต่งด้วยแค่ น้ำตาลซอสหรือใครมี ซอสเห็ดหอมก็ใส่ได้นะคะ นี่ใส่ซีอิ๊วขาว หรืออาจจะใช้เกลือเล็กน้อยก็ได้นะคะ ทำให้รสเข้มขึ้น อร่อยไหมคะคุณยายจัน
อร่อยค่ะ
อร่อยกินเยอะๆค่ะ
ค่ะค่ะ
จับฉ่ายแห้งนี่ก็เป็นเมนูที่ดีต่อสุขภาพผู้สูงอายุนะคะ มีผักหลายชนิดนะคะ แล้วก็มีเต้าหู้ ซึ่ง ให้โปรตีนนะคะ เรา งดเว้นเนื้อสัตว์แต่ก็ยังอร่อยได้นะคะ อันนี้เป็นจับฉ่ายแห้งเมนูเจค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ช่องแม่บ้านสายเขียว Green Kitchen